โอเค สวัสดีครับทุกคนพบกับผม Tommy Jung นะครับทุกคน วันนี้นะครับทุกคนมีข่าวสารเกี่ยวกับเกม Pet Simulator X มาอัปเดตอย่างมากเลยนะครับทุกคน จะมีอะไรบ้างนะครับทุกคน แต่ว่าก่อนอื่นนะ รบกวนช่วยกันกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับทุกคน ขอคนละไลค์นะครับทุกคน โอเคนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะครับ ไปกันเลย โอเคครับทุกคน ตอนนี้นะครับผมได้ทำการเปิดช่องใหม่ขึ้นมานะครับ นั่นก็คือช่องสำรองผมนี่เองเนาะทุกคน ช่องนี้นะครับอาจจะเป็น vlog ทั่วไปหรือว่าจะอาจจะเป็นเกมทั่วไปนะครับ เกมอื่นๆอีกมากมายเนาะ อย่าลืมไปกดติดตามช่องสำรองผมด้วยนะ กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนปรับเป็นทั้งหมดด้วยนะครับทุกคน
ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
สโมกบัคร้านค้าบริการจำหน่ายกล่องสุ่ม Robux และกล่องสุ่มไก่ตันใน map Blox Fruits และยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ ยังมีบริการเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass และจำหน่ายไก่ตันราคาถูกอีกด้วย และยังมีบริการกด game pass ใน map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits King Legacy Anime Fighter All Star Anime Dimension และมีบริการกด game pass ใน map ต่างๆ อีกมากมาย สนใจนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะ อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับ
ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไหนนะครับสนใจร้านบริการเติมเกมไม่โกงไม่เกรียนผมขอแนะนำเลยนะครับร้าน INBLACKM ร้านบริการเติมเกมอันดับหนึ่งในประเทศไทยและเพจนี้นะครับมีบริการเปิดยาวนานถึงสิบกว่าปีเลยนะครับทุกคนและตอนนี้นะครับทุกคนมีบริการเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass และยังมีบริการจำหน่ายบัตรเติมเกม Roblox อีกด้วยและยังไม่หมดนะครับทุกคนยังมีจำหน่ายโค้ด Roblox ส่วนลดถึง
สี่สิบเปอร์เซ็นต์กันเลยนะครับทุกคน
ถ้าน้องๆอยากดูคลิปดีๆดูที่ช่องทอมมี่ถ้าน้องๆอยากได้ร้านค้าบริการ friendly อย่าลืมแวะไปที่ร้าน INBLACKM เลยนะครับ
ก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าหลายๆคนนะครับก็รออัปเดตของเกม Pet Simulator X นะครับทุกคนหลายๆคนก็รอแล้วก็รอจนเบื่อแล้วไม่อยากจะรอแล้วอะไรประมาณเนี้ยเนาะทุกคนอ่าแล้ววันนี้นะครับทุกคนมีข่าวสารดีนะครับทุกคนเอ่อข่าวสารดีหมายถึงเกี่ยวกับอัปเดตเหรอยังครับตอนนี้ยังไม่ได้อัปเดตเนาะอ่าทุกคนเดี๋ยวเรามาเลื่อนดูเลยนะครับวันนี้นะครับเมื่อสิบห้าชั่วโมงที่แล้วเนาะมีข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องสัตว์เลี้ยงนะคะทุกคนก็คือของที่มันจะเอามาขายเนาะทุกคนนี่เลยเห็นปะเป็นแบบพวกมี basic Legendary เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูในตรงนี้เลยแล้วกันนะนี่ทุกคนเนี่ยมี basic Legendary นะครับแล้วก็ rare Mythic นะครับ Epic แล้วก็ Exclusive นะครับของพวกนี้นะครับมันจะอยู่ในพวกนี้เนาะแต่ของพวกนี้ต้องเสียเงินนะครับทุกคนแต่ว่าเสียน้อยมากๆเลยนะแต่เดี๋ยวเรามาดูมูลค่าของมันบ้างดีกว่าเนาะว่าว่ามันมีอะไรบ้างเนาะ basic นะครับก็จะมีสี่ สี่สัตว์เลี้ยงนะครับหนึ่ง Huge Cat เนาะที่เราที่มันจะสุ่มนะครับ random สุ่มเนาะใช่แต่ว่า Exclusive ไอธรรมดานะครับทุกคน เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะเออมันเยอะอยู่เหมือนกันนะครับทุกคน เก้าสิบแปด เนี่ยแล้วก็ rare ก็จะเก้าสิบหกมันก็จะลดลงเรื่อยๆเนาะทุกคนนี่เลยเห็นป่ะมันก็จะลดลงเรื่อยๆถ้าเราได้ Exclusive นะครับมันจะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะแต่มูลค่าใน Exclusive นะครับมูลค่าอยู่ที่ ห้าร้อย ยู เอส นะครับทุกคนก็คือดอลลาร์เนาะ ห้าร้อย ดอลลาร์ถือว่าเยอะมากเลยนะครับทุกคน ลองเทียบดูเนาะ ห้าร้อย ดอลลาร์เท่ากับกี่บาทอ่ะ เยอะมากๆเลยนะครับทุกคน แค่ สามร้อย ดอลก็ เก้าพัน แล้วว่า อันนี้ ห้าร้อย ดอลก็น่าจะ โอ้โห เป็นหมื่นเลยนะครับ สัตว์เลี้ยงในนั้นน่ะ มูลค่าเป็นหมื่นเลยนะ Exclusive นะครับ นี่วิธีการซื้อนะครับทุกคนก็มันจะมันก็จะมีแพ็คหนึ่งแพ็ค สี่แพ็ค สองแพ็ค แล้วก็ แล้วก็อันนี้ Mystery Pet Collect Slip นะครับทุกคน อ่ะเดี๋ยวเรามาดูอันแรกก่อนดีกว่าเนาะ อ่า อันนี้เราไป select product นะครับ เห็นปะ อันแรกอันนี้มันก็จะมีแบบ drop อย่างอื่นมากมายเนาะ ไม่รู้ ไม่รู้ว่ามัน drop อะไรบ้างนะนี่ มันก็จะ drop พวกนี้นะครับ เห็นปะแพ็คของมันนะครับ วิธีการซื้อนะครับ ก็กด buy is now นะครับ แต่ว่าเราต้องจ่ายผ่านบัตร debit card เนาะทุกคนนี้เลย เจ็ด เจ็ด ดอลลาร์เองนะครับทุกคน ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ อยากให้ผมซื้อนะครับทุกคน ขอ สองร้อย ไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้นะครับทุกคน กดไลค์หรือยังเอ่ย กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ กดไลค์ให้ด้วยนะ อุ้ยเดี๋ยวนะ ตอนนี้เราซูมเข้าไปนะครับทุกคน มันเขียนว่าบวก บวก <laughs> บวกแปด โก โกเพชร แล้วก็บวกเจ็ด rainbow เพชร มันคืออะไรอ่ะ ส่วนอันนี้มันน่าจะเป็นแบบบวกในคอลเลกชันเราหรือเปล่า ผมไม่ทราบเหมือนกันนะเรื่องนี้เนาะ เออ น่าจะใช่แหละทุกคนผมว่านะ เออ ส่วนแพ็คอื่นก็จะประมาณนี้แหละทุกคน แล้วก็มีอะไรมากมายเนาะ แต่ว่าราคามันเพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับทุกคน สัตว์เลี้ยงมันก็จะใหม่มากขึ้นนะ ใช่ ไอ้พวกนี้ถามว่าเป็นตัว basic หรืออะไรหรือเปล่า ผมคิดว่าน่าจะเป็น basic เนาะ แล้วก็มี epic มี rare มีอะไรต่างๆมากมายเนาะ บางทีอาจจะมีแบบ exclusive อะไรแบบประมาณเนี้ย ใช่ โอเคครับทุกคน ของที่ผมให้ดูนะ คือมันจะจัดส่งมาแล้ว มันจะจัดส่งภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะครับทุกคน มันจะเป็นโค้ดให้เรามาใส่ตรงนี้เลยนะครับทุกคน นี่เลื่อนลงนะครับ อ่ะ ประมาณตรงนี้ทุกคน Random for Exclusive Pet ไม่อันนี้ก็อันสุดท้ายนะครับทุกคน เป็นโค้ดเนาะ ใช่ไหนวะ ไหนวะ ไหนวะ อ่า อันนี้นะคะ ไม่ ไม่อันนี้ Random Code อันนี้ก็อันนี้เลยนะครับทุกคน ประมาณนี้เลยนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากให้ผมซื้อนะคะทุกคน กดไลค์เลยนะครับ กดไลค์ให้ผมด้วย ประมาณนี้เลยนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีการอัปเดตอะไรเนาะทุกคน แต่ว่ามันมีร้านค้านะครับทุกคน มาให้เราซื้อแทน ถือว่าดีอยู่นะครับทุกคน โอเคนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ชอบคลิปวิดีโอนี้นะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับ บ๊ายบาย